มาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน นะครับ นี่ พอดีว่าลูกค้านะครับสั่ง custom ปืนที่เป็น Hi Capa 4.3 นะครับ เป็น Duo Stainless แต่ว่า โจทย์ของเขาก็คือสามารถทำให้ยิงแก๊ส 12 กิโลได้ คือแก๊สแบบนี้นะครับ ก็เขาตั้งงบประมาณมาที่11,000 รวมค่า fitting นะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผมก็ได้เซตตามสูตรของผมนะครับ ก็คือจะ ทำให้ยิงแก๊ส 12 ได้ แล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับโอเค ก็ปืนก็จะแบบเป็นแบบ plain ๆเดิมๆนะครับจะแกะกล่องกันนะครับ ก็คือปืนก็จะขึ้นจากปืนโตเกียวริ Hi Capa 4.3 Duo Stainless เป็นมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งเลยทั้งกล่องเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็คือจะซื้อมานะครับ แล้วก็เอามา fitting ใหม่เลยนะครับ ทีนี้ มาดูกันเจ้าตัวปืนนี้นะครับ นี่ จริงๆ ปืนรุ่นนี้ถือว่าเป็นปืนมารี เปิดโปรดของผมเลย ที่ว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ คือเป็นรักแรกพบนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ ปกติตัวนี้จะเป็นท่อนอกที่จะเป็นสีเงินนะครับ แต่ว่าก็ เนื่องจากว่าเจ้าของก็ได้เปลี่ยนท่อนอกให้ผมเปลี่ยนท่อนอกนะครับ เป็นท่อนอก 5 จุดท่อนอก 4.3 ของ 5KU นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เป็นส่วนที่จำเป็นนะครับที่สุดนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ จุ๊บโอเคถอดคันแขวนสไลด์นะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ปุ๊บโอเค ทีนี้ โอเค เรามาดูชุดบนกันนะครับ ชุดบนเนี่ย ผมได้ทำการเปลี่ยนท่อนอกนะครับ เป็นท่อนอกอลูของ 5KU นะครับ เป็นตัวรุ่นที่ว่าเป็นรุ่นเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ผมได้เปลี่ยน ยาง hop นะครับ เป็นของควอนตัมนะครับ สีส้มๆนะครับ น่าจะเป็นเรือน น่าจะเป็นยาง hop ที่ตอนนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ดูดลูกจุบลูกดีมาก ซีลมดีนะครับ แล้วก็ ซีลมตัวเรือน hop ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการ setting hop ให้มันกดได้ตรงมากขึ้นและยิงได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เซตชุด decoy เป็นของลูกี้นะครับ ก็คือ ใส่ guide rod 2 ชั้นของลูกี้นะครับ ที่ เป็น guide rod สำหรับ 4.3 จริงๆ มันมีของ 5.1 ด้วย แต่ว่ามีของ 4.3 ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ยาง wafer ใส่ยาง 4 เส้นนะครับ แล้วก็ตัวสปริงใน guide rod จะใช้เป็นตัวอ่อนสุดนะครับ แล้วก็สปริง decoy ใช้เป็นของลูกี้เลยนะครับ ที่แถมมาในชุดนะครับ ส่วน guide plug ใช้เป็นอลูของ AAP นะครับ แล้วก็ ลูกสูบได้อัปเกรดเป็นของ Guarder นะครับแต่ว่าไส้ในผมได้ใช้เป็น ของมารุอิเดิมนะครับเพราะว่ามันเหนียวมันค่อนข้างเหนียวกว่าของ Guarder นะครับแล้วก็ใส่ hammer pad ของลูกี้ด้วยนะครับเป็น hammer pad อลูเนาะ อันนี้คือโดยพื้นฐานนะครับก็คือ ชุดบนเนี่ยสามารถยิงแก๊ส 12 กิโลได้แล้วนะครับนี่คือประมาณนี้ อาจจะยังไม่ได้ไล่เบาถึงขั้นเปลี่ยนโครงสูบนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรือน hop อะไรอย่างนี้ก็คือยังเป็นชุดนี้อยู่นะครับ แล้วก็ท่อรีดพอดีว่าเจ้าของต้องการ PDI ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับก็เลยว่าตอนนี้คือรอของแต่งไปก่อนก็คือเขาก็เลยใส่ท่อเดิมท่อรีดเดิมไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ ส่วนชุดล่างผมทำอะไรไปบ้างนะครับก็คือชุดล่างเป็นปืนเดิมๆมามือหนึ่งเลยปืนเดิมๆไม่มีอะไรนะครับเดิมๆแต่ว่า ได้ทำการเรียกว่า เซตเรือน hop ให้มันนิ่งให้มัน fix มากขึ้นกับ frame นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวไฟล็อกนะครับตัว reset valve ของใช้ของ Guarder นะครับเป็นเหล็กนะครับเพราะว่าเนื่องจากของเดิมมันเป็น zinc alloy นะครับมันเมื่อทำการเสียดสีไปเยอะๆเวลายิงไปเยอะๆเสียดสีไปเยอะ โครงสูบมีการเสียดสีกับตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะหักได้สูงมากนะครับก็ตัวนี้จะหักบ่อย ก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ไฟล็อกนะครับเปลี่ยนไปแล้วเป็นของเป็นเหล็กนะครับ สูบเป็นเหล็กแล้วก็ได้ fitting ตัว ชุดยิงอะไรเรียบร้อยทำการให้มันลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ ทำการดัดแนวสามชายให้ไกมันรู้สึกว่ามันนิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยครับตัวนี้ก็ส่งงานได้นะครับ ชุดบนก็ทำจบแล้วนะประมาณนี้ จริงๆก็ ยิงแก๊ส12ได้สบายๆแล้วแหละนะครับไม่มีอะไรละปืนก็ recoil set ไม่นิ่งๆนะครับ ตัวนี้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ ถ้ารวมค่าของค่าปืนมือหนึ่งเนี่ย จริงๆก็ประมาณ 11,000 นะครับ โอเคประมาณนี้ ปืนมารีจริงๆราคาก็มือหนึ่งก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ประมาณ 6,000 6,900 6,500 อยู่ประมาณนี้รุ่นถ้าเป็นรุ่นนี้นะ Dual Stainless นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จึ๊บ ตัวนี้ท่อก็จะนิ่งแล้วนะครับ นิ่งมากแทบขยับไม่ได้เลยนะครับนิ่ง ปิดท่อ อ่ะอันนี้ผมจะใช้แม็กของผมนะแม็กผมเป็นแม็กมารุอิเดิมๆนะครับแต่ว่าเปลี่ยนตูดเป็น PTS ตูดกันแตกกันตกนะเวลาตกแล้วมันจะ เรียกว่าตูดจะไม่เสียหายแล้วกันนะครับแล้วก็ได้ใช้แก๊ส 12 กิโลตัวนี้เป็นตัวเดลต้านะครับอ่ะโอเค มาเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ลูกไม่มีนะครับเคลียร์แล้ว ยิงนะครับ แม็กจะหมดแล้ว เต็มๆแล้วกัน ก็12นะครับ ปกตินะครับ ขึ้น safe ในนี้ขึ้นอันนี้อ่ะขึ้น safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปั๊มหลังอ่อนเหนี่ยวไกไม่ได้ กด safe ลง ไม่กำหลังอ่อนเหนี่ยวไม่ได้นะครับ เนี่ยปกติระบบเซตไปปกตินะครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าใส่ยาง short stroke เนาะมันก็เลยไม่ค้างสไลด์นะครับ ประมาณนี้ถ้าไม่ใส่ก็คือสไลด์ก็บินได้เหมือนกันนะครับ ยิงครับ อ่ะเดี๋ยวขอรัวๆยิงแบบเร็วๆเลยนะครับ แก๊ส12นี้จะบินไหมนะครับ ไม่บินนะครับ จบนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นปืนเดิมๆ plain เดิมๆที่ ทำให้สามารถยิงแก๊ส12ได้ด้วยงบประมาณอยู่ประมาณ จริงๆของแต่งจริงก็ไม่ได้แพงมากนะของแต่งอย่างเช่นท่อนอกเนี่ยก็ราคา950ลูกสูบเนี่ยลูกสูบเซตลูกสูบเนี่ยของการ์เดอร์ประมาณ อยู่ที่ประมาณ800นะครับแล้วก็ใส่สปริงสูบเบอร์ 140% ไปอีกให้มันกลับเร็วขึ้น hammer pad อย่างเงี้ยครับสปริงสูบก็ประมาณ100นะครับแล้วก็ hammer pad อยู่ที่ประมาณ250นะครับพวก guide rod เซต guide rod เนี่ยประมาณ890แล้ว buffer ก็ประมาณ350ส่วนไกด์ปลั๊กก็ประมาณ350นะครับประมาณนี้ ยิงตัวนี้แล้วก็ยาง hop เนี่ย380อ่ะประมาณนี้ ตัวปืนเดิมๆก็ประมาณ 6,000 ถึง 6,900 นะครับราคาอยู่ประมาณนี้มือหนึ่งนะ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก แพ็กเกจของแต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผมได้ใส่เป็นแบบนี้นะ ผมจะใส่คืนผมจะคืนลูกค้าหมดเลยนะครับผมจะไม่เก็บไว้นะครับ ก็จะคืนหมดนะครับมันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะเราก็ต้องคืนนะครับถ้า ทำปืนเราไม่คืนมันก็แปลกๆนะเราของเขาไปขายได้นะครับ เขาต้องคืนให้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเก็บลงกล่องแล้วเดี๋ยวก็ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับตัวนี้ความแรงจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าแก๊ส12เนาะ ถ้าเติมเต็มๆเลยประมาณ310 12 15 drop ยิงไป drop จะเหลือที่ประมาณ300นะครับแต่ถ้ายิงอากาศร้อนๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ300 315 320นะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าถ้าจะยิงลงสนามก็ถือว่าลงสนามได้ปกตินะครับยิง plate ก็ล้มนะครับ ปกติถ้าดูในคลิปสั้นเนาะผมจะใช้ตัวเป้าอันนี้นะครับเป็นเป้าที่ เขาเรียกว่าเป็นเป้าที่ยิงแล้วล้มนะครับตัวเนี้ยเป็นเป้าที่ยิงแล้วล้มนี้เวลาเราผมถ้าในคลิปสั้นเนี่ยมันจะมีผมได้ลงไปก่อนหน้านี้แหละ เวลายิงปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ มันก็จะกลับอย่างนี้นะครับ ก็คลิปนั้นรู้สึกว่าจะ test ยิงที่ 11 นัดนะครับ ด้วยแก๊ส 12 แล้วก็ใช้ลูก 0.20 นะครับ ระยะประมาณ 10 เมตร ยิงไป 11 ลูก โดนไป 9 ลูก ก็ถือว่าโอเค ก็เป้าประมาณนี้ประมาณฝากระป๋อง ทูน่านะครับเนี่ยยิงปุ๊บมันก็ล้มอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคนอยากดูคลิปทดสอบก็ไปดูคลิป อีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปสั้นนะเป็น short clip นะครับ ก็ไปดูในคลิปนั้น ส่วนคลิปนี้ก็จะทดสอบอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวส่งคืนแล้วนะครับ ประมาณนี้ ส่วนใครอยากจะสั่ง custom ปืนแบบนี้นะครับ ยิงแก๊ส 12 ได้ ยิงทนๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็พร้อมจะ service ให้นะครับ ปืนตัวนี้นะครับผมก็ ดูแล ยันจนถึงกลับบ้าน แล้วก็ถ้าปืนมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งมา service ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ